เราจะมาดูความน่ารักของลูกๆในตอนเช้ากันนะคะ
โอ้โอ้โอ้เจ็บ
เป็นอะไรที่น่ารักมากๆเลยในทุกๆวัน
โอ้
แม่หมานี่แฮปปี้มาก
อ้าวเลิกคิดถึงแม่แล้วเหรอ หืม ในทุกๆเช้ามันก็จะเป็นแบบนี้ เขาก็จะมาเคาะเคาะเคาะประตูนะทุกคนเคาะประตูแม่แล้วก็ พอเปิดให้ก็จะแบบ ลุมถึงเรา หลังจากนั้นเขาก็จะทำแบบนี้ เป็นประจำทุกวัน เฮ้ยแม่ไปแล้วนะ
ว่านอนสอนง่ายมากๆค่ะลูกของดิฉัน
ดูสินะ
เขามีความเชื่อฟังแล้วก็ไม่ดื้อไม่ซนกันเลยทีเดียวนะคะ
แม่ไปแล้วนะ
ณจุดๆนี้
ไปแล้ว เฮ้ย
ซึ่งเป็นอะไรที่คุณแม่ปวดหัวมากๆนะคะในทุกวัน
ฟู ลงมา โอ้ยเจ็บ อยากให้ทุกคนได้ดูความมึน มาเร็วลูก ไปกัน แม่ไปแล้วนะ แม่ไปแล้ว เร็ว มาเร็วเร็ว
ไอ้เจ้าน้องนี่ก็รักพี่มากๆเลยก็คือหาเห็บหาหมัดให้กันตลอดเวลา
เลิกเล่นกันได้ไหมเอาอย่าดึง โอ้ย <laughs> จะแม่ไปไหน
รัก รักมาก
แล้วคุณจะหมั่นเคี้ยวเราแบบว่าแบบ เอ้ยโอ้โอ้เหยียบแม่โอ้ย เฮ้ย
เขาก็ยังหาหมัดให้พี่เขาอยู่นะคะ ดูสิ
รักจังเลยเหรอลูก มันต้องรักกันขนาดนี้เลยเหรอ โอ้ยเหยียบ กังฟูเหยียบเท้าแม่นั่นโอ้ย เฮ้ย โอ้โอ้เจ็บเจ็บ โอ้ย หนูขูดแม่เนี่ย อ่ะเริ่มจะอยากทะเลาะกันแล้วเพราะว่าแย่งแม่
รักกันไปรักกันมาตอนนี้เริ่มอยากจะทะเลาะกันแล้วนะคะ
เฮ้ย เอ๊ะเอ๊ะ
อันนี้คืออยากทะเลาะกันจริงๆแล้ว
แม่จะไปแล้วนะ แม่จะไปแล้วนะ
แต่พออยากออกจากบ้านก็เลยต้องเดินตามแม่มา
เขาเริ่มทะเลาะกันแล้วนะทุก
และพี่เกิ้ลเราก็อยู่ตรงนี้ หลังจากนั้นพอแม่จะปิดคลิปก็
โอ้ย